วันนี้อากาศเย็นนะคะ เย็นตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ เพราะฉะนั้นเช้านี้เราก็เลยจะทานอาหารที่ว่าให้ความอบอุ่นนะคะ และวันนี้เราก็มีอาหารเยอะแยะมากเลยค่ะ หลายอย่างนะคะ เดี๋ยวตามมาชมนะคะว่าเรามีอะไรน่าทานบ้างนะคะ และจะอิ่มพอไหมนะคะ คนที่ทานเยอะๆเนี่ยจะอิ่มไหมนะคะ อาหารพวกนี้เราก็เพิ่งไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อวันก่อนนะคะ แล้ววันนี้ก็เลย อากาศมันดีก็เลยเอามาทำทานนะคะ ตามมาชมค่ะ สวัสดีทักทายกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่อากาศเย็นสบายค่ะ ออกจะหนาวนิดๆเลยนะคะ เลยต้องใส่เสื้อให้อุ่นหน่อย และเราก็ทำอาหารทานมื้อเช้าเนี่ย ทำง่ายๆค่ะ แต่ว่าอร่อยนะคะ ก็ทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ก็อุปกรณ์ทุกอย่างเราก็ซื้อมาจากในห้างนะคะ วันนี้ก็เอาออกมาทำใส่ไมโครเวฟแป๊บเดียวให้เขาละลายหน่อยเนี่ยนะคะ เราก็ทำไว้2อัน แล้วก็ทานกับกาแฟมื้อเช้า ทานแค่แฮมเบอร์เกอร์1อันก็อิ่มแล้วค่ะ ก็เลยเก็บอีก1อันเอาไว้ทานในช่วงต่อไปนะคะ เผื่อกลางวันจะหิวอีก เพราะว่าทานกาแฟ1ทานนม1 แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์อีก1เนี่ยก็อิ่มแล้วนะคะสำหรับ1คนนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าอีก1แก้ว แล้วก็ไปทำงานอะไรต่ออะไรได้เยอะแยะเลยค่ะ จนกระทั่งมาเตรียมอาหารมื้อเที่ยงนะคะ พอมื้อเที่ยงเนี่ยเราก็ต้องทานของที่มันหนักขึ้นนิดนึงนะคะ ก็เตรียมบะหมี่ค่ะ พอดีว่าเราได้บะหมี่เป็นบะหมี่ไข่ด้วยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่แฮมเพิ่มเข้าไปอีก เอานึกถึงตอนที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นน่ะนะคะ เราก็เลยทำสไตล์นั้น แล้วก็ได้ทานสไตล์อย่างที่เราทานที่ญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะ โอ้เส้นเขานุ่มนะคะ เป็นของเส้นเขาเรียกอะไรนะไต้หวันหรืออะไรเนี่ย ไทเปค่ะ แล้วก็ทำน้ำชามแห้งชาม หลังจากนั้นเราก็มีผลไม้นะคะ ก็ซื้อมาจากห้างวันก่อนเนี่ยแหละค่ะ มะละกอฮอลแลนด์นะคะ เนี่ย เราก็ค่อยๆทานทีละครึ่งลูกนะคะ เนี่ยแล้วก็ปอกพอแช่เย็นไว้แล้วก็เอามารับประทาน โอ้อร่อยค่ะ ก็ถามว่าจะสู้มะละกอแขกดำได้หรือเปล่า เนื้อสัมผัสเขาจะคนละอย่างนะคะ แต่คุณประโยชน์ก็คงเหมือนๆกันนะคะ อิ่มอร่อย แล้วก็ให้ความอะไรนะ เขาเรียกให้ความขาว แล้วก็พอเสร็จแล้วช่วงบ่ายๆเนี่ย เราก็มาทานแฮมเบอร์เกอร์อีก1ชิ้นที่เหลือนะคะ ทานกับกาแฟช่วงบ่ายนะคะ ทานให้อิ่มเลย ก่อนที่พอเราอิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการไลฟ์สดใช่ไหมคะ ที่ว่าสัญญากันไว้ว่าทุกบ่าย2บ่าย3เนี่ยเราจะไลฟ์สดนะคะ หลังจากที่เราไลฟ์สดแล้วเนี่ยเราค่อยมาทานมื้อเย็นก็จะเป็นบะหมี่แห้งค่ะ ที่เราทำเก็บไว้แล้วเนี่ยนะคะ พอเรามาไลฟ์สดวันนี้ก็ไลฟ์ ประมาณไม่นานมากค่ะ เกือบชั่วโมงแค่50กว่านาทีนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ว่าตอนช่วงนี้เขาติดไฟคริสต์มาสแล้วนะคะ สว่างไสวมากเลยนี่ก็เลยมีโอกาสถ่ายไว้เมื่อคืนนี้ ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องรอบตัวเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ หวังว่าคงจะสนุกกับเรื่องที่เล่าให้ฟังนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังต่อไปนะคะ ถ้าชื่นชอบก็กดติดตามนะคะ และกดไลค์กดแชร์มาเป็นเพื่อนกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ